สวัสดีครับ ช่องห้องพระครับ ห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ หัวข้อที่พูดคุยกันวันนี้ครับ ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งคำถาม ที่ฮิต และถามมากทั้งในเพจห้องพระ และมีการไปถามกับหลวงตาม้า วันนี้ถือโอกาส มาแชร์มุมมองของตัวผมเอง ให้ฟังว่า ทำไม สวดจักรพรรดิ นานแล้วแต่ยัง ติดขัด สวดจักรพรรดิมานานแล้วแต่ไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไร สวดจักรพรรดิมานานแล้ว แต่ไม่ได้สัมผัสอะไร ขออนุญาต แชร์มุมมองและตอบ คำถามนี้ แบบนี้นะครับ หนึ่งสิ่งที่ต้อง พิจารณาก่อนเลย ก่อนที่ จะไปหาคำตอบกับตัวเองว่าทำไม ฉันสวดแล้ว ไม่เปลี่ยนแปลง ยังติดขัด การสวดจักรพรรดิ เกี่ยวข้องกับ ปัจจัยสำคัญ ประการแรก เรื่องของกรรม เราสวดเพื่อสร้างกรรมดี ทีนี้กรรมปัจจัยของกรรมคืออะไร คนเรามีกรรมเป็นแดนเกิด <coughs> ขออภัยฮะ มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็น เรามีเราไม่มี เราเกิดสิ่งต่างๆ การสวดจักรพรรดิคือการสร้างกรรมดี กรรมดีจากอะไร จากการทำทานถือศีลภาวนา ทำอย่างต่อเนื่อง ทำบ่อยครั้งที่สุดทำเท่าที่ระลึกนึกถึง สองอย่างนี้ครับกรรม ที่มีแต่เดิม กับกรรมใหม่ กรรมที่มีต่อเดิม กรรมที่มีแต่เดิมเนี่ยนะครับ ส่งผลให้เรา ประสบกับสิ่งต่างๆในปัจจุบัน กรรมดีกรรมใหม่ที่เกิดจากการกรรมฐานการสวดมนต์ภาวนาจักรพรรดิเนี่ยครับ คือการทำให้แบบที่หลวงปู่หลวงตาบอกนะครับหนักให้กลายเป็นเบา เบาให้กลายเป็นหายและ ทำให้เราพบกับเหตุปัจจัยดีๆ กรรมในอดีตเนี่ย รู้หรือไม่รู้ เปลี่ยนไม่ได้ แก้ไม่ได้ช่างมัน แต่กรรมนี้ ที่เราทำในปัจจุบัน กรรมตัวที่สองที่เราทำในปัจจุบัน คือตัวที่ทำให้เราเปลี่ยน ดังนั้น หากพิจารณาว่า ไอ้สองตัวเนี้ย หากเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วพิจารณาว่าทำไมยังไม่เปลี่ยนแปลว่ากรรมปัจจุบัน กรรมที่เกิดจากการสวดมนต์ ลองมาพิจารณาว่า ไอ้สวดมนต์ที่เราพูดถึงปัจจัยสำคัญในกรรมปัจจุบันเนี่ย ที่หลวงตาท่านสอนและท่านสอนอย่างเรียบง่ายแต่ชาญฉลาดมากเนี่ยนะครับ ทำไมต้องบอกว่าเรียบง่ายแต่ชาญฉลาดก็ผมบอกแล้วว่า กรรมในปัจจุบันที่เราทำได้และทำได้ดีคือการสวดมนต์จักรพรรดิเนี่ยนะครับ มันทำได้ตลอดเวลา ท่านถึงบอกให้ทำตลอดเวลาทำเสมอๆแล้วทำ ก็เป็นการทำกรรมดีตลอดเวลาแล้วแผ่ตลอดเวลา ทำไม ยังไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงทำไมกรรม ที่มันกระทบกับเรามันยังไม่เบาลงลองดูนะครับ ทำถูกไหม ไอ้ทำถูกไหมคืออะไร ทำแล้วเกิดปาฏิหาริย์ไหม ก็ใช่แต่และก็ไม่ใช่ ต้องลองดูว่าทำแล้วเบาไหม ทำแล้ว เบาไหมไม่พอ ทำแล้ว เราเนี่ยนะครับ โลภโกรธลงน้อยลงไหม โกรธโมโหแล้ว โกรธแล้วหายเร็วไหมดีขึ้นกว่าเดิมไหม ถ้าดีขึ้นกว่าเดิม อยากได้อยากมีน้อยลงกว่าเดิมตัดใจได้เร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ หลง ลุ่มหลง มัวเมาน้อยลงกว่าเดิมไหม อันเนี้ยถ้าทำแบบเนี้ยพี่นางเนี่ยแปลว่าสวดใช้ได้ ถัดไปกรรมในอดีต สวดมนต์คือสร้างกรรมในปัจจุบันแล้ว อย่างที่สามคือสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญคือการแผ่บุญ แผ่ไปไหนแผ่ให้กับภพภูมิทั้งหลาย ทั้งเกี่ยวข้องก็ดี ไม่เกี่ยวข้องก็ดี ไม่เกี่ยวข้องคือการสร้างกรรมดีอย่างไม่มีประมาณอยู่แล้ว แต่นัยยะสำคัญคือ ภพภูมิที่เกี่ยวข้องกับเรานี่แหละ ที่เป็นนัยยะสำคัญ ที่ต้องมาพิจารณาว่าทำถูกไหมอย่างที่ผมบอกว่าทำถูกไหมถ้าทำถูก เราจะแผ่ให้กับภพภูมิที่เกี่ยวข้องกับเรา เราพูดถึงอะไรเมื่อกี้นะครับเราพูดถึงหนึ่งและ กรรมในอดีต กรรมในอดีตถ้าเราเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนาะกรรมในอดีตก็ต้องมีเจ้ากรรมนายเวรในอดีตเหมือนกันแล้วก็ส่งผลในปัจจุบันเหมือนกัน สอง สวดมนต์ทำกรรมดีในปัจจุบันดีหรือยังพอหรือยัง สาม ทำแล้วแผ่บุญให้ภพภูมิหรือยังถ้าปัจจัยที่3คือ ทำอย่างถึงพร้อมแล้วมันจะส่งผลต่อปัจจัยที่1ปัจจัยที่2คือส่งผลต่อกรรมในอดีตคือทำให้มันเบาบางเจือจาง เจ้ากรรมนายเวรต่างๆที่เคยคิดร้ายกับเราก็ต้องโมทนาบุญกับเราและดีกับเราบ้างสินะ2คือถ้าทำถึงพร้อมอย่างปัจจัยที่2เนี่ยสำคัญมากนะครับที่สวดมนต์ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมยังไม่เปลี่ยนหรือทำไมยังไม่ รับประสบการณ์ทำไมเราไม่เจอพระดิ้นได้ ทำไมเราไม่สวดมนต์ทำไมเราไม่ สวดมนต์แล้วไม่ฝันดีทำไมเราไม่เจอโชคลาภ <coughs> ขออภัยฮะ ก็ต้องบอกว่าทำถูกหรือยัง อันที่บอกว่าทำถูกหรือยังเนี่ย ผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ผมเคยทำคลิป ที่บอกว่า เราสวดมนต์แล้ว เราคงยังทำร้ายตัวเองอยู่ไหม คือสี่อย่าที่ว่าเนี่ยครับ สี่อย่าที่ว่าคืออะไร สี่อย่าที่ว่าคือ เรา นั้น ยังคงมีพฤติกรรมเดิมอยู่ไหม ถ้าเรามีพฤติกรรมเดิมอยู่ แปลว่า สิ่งที่เราทำนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลง ถ้าเราตั้งคำถามว่าทำไมชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงไม่สัมผัสอะไร เพราะ สวดมนต์คือการปฏิบัติธรรม และปฏิบัติตัว สวดมนต์แล้วต้องปฏิบัติเปลี่ยนตัวเองด้วยสี่อย่างที่ผมเคยพูดคือ คุณยังอารมณ์เสียไหม อย่าอารมณ์เสียหลวงปู่หลวงตาบอกไปแล้วถ้าสวดมนต์ อยู่แล้วก็ยังอารมณ์เสียอารมณ์เสียทุกวันบุญไม่เข้าพูดตามภาษาชาวบ้านคือบุญไม่เข้าทำไมบุญไม่เข้าเพราะว่าบุญคือความสบายใจ สมมุติว่าตั้งใจจะแผ่บุญแต่ยังโมโหอยู่ สิ่งที่เราส่งไปอันนี้อุปมาให้ฟังนะฮะ จาก 100% อาจจะได้แค่ 5% อุปมาให้ฟังแปลว่า เรายังอารมณ์เสียไหม อย่าที่หนึ่งคืออย่าอารมณ์เสียสองคืออย่าเผือกอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น เรายังคงไปยุ่ง ไปว่าคนอื่นไปโกรธคนอื่น ไปด่านักการเมืองไปยุ่งเรื่องดราม่า คนนั้นไม่ดีก็ยังโพสถึงเขา ก็เขาไม่ดีแล้วยังไปพูดถึงเขาทำไม อย่าเอาไปตัวเองไปยุ่งถ้าเขาเป็นสิ่งเน่าเหม็นก็ไม่ต้องไปยุ่ง หลวงปู่หลวงตาไม่ได้สอนให้ไปพิจารณาคนอื่นนะครับ ท่านสอนให้พิจารณาตัวเอง คนดีไม่ตีใคร เขาจะดีจะชั่ว เรามีหน้าที่ทำตัวเองว่าเราดี แล้วเราลดความชั่วได้ไหม 1. อย่าโมโห อย่าอารมณ์เสีย 2. อย่าไปเผือก อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น 3. อย่าไปเสียเวลากับคนที่เรา ทุกข์ทำให้เราทุกข์ สมมุติว่า ใครสักคนหนึ่งที่ เขาคอยทำให้เราเจ็บ เราโกรธ จงทรงในพรหมวิหารสีแผ่บุญให้เขา คิดเสียว่า บอกทุกครั้งนะครับ คิดเสียว่าถ้าแผ่ให้เขาแล้วเขาโชคดี เขาจะได้พ้นไปจากเรา ไม่ต้องทำให้เราทุกข์อีกต่อไป ถ้าเป็นคนที่เราตัดใจไม่ได้ในเรื่องความรัก แผ่ให้เขา โมทนาบุญกับเขา มีความสุขก็ไป ไปแล้วไปดีๆเลยนะ จะได้ไม่ต้องมาทำให้เราทุกข์อีก อย่าไปเสียเวลา ให้คนที่เราทุกข์ สุดท้าย อย่าไปรับกระแสแย่ๆ บันทึกบุญเนี่ยนะครับสำคัญมาก เรายังคง รับแต่เรื่องแย่ๆ รับกระแสดราม่า ไอ้เรื่องการเมืองที่ว่าแย่เราก็ยังไปยุ่ง ไอ้เรื่องดราม่า เรื่องแย่ๆ ก็เราก็ยังไปเอามาสนใจ หลวงปู่นะฮะ หลวงตานะฮะ ท่านบอกว่า อย่าไปยุ่งในเรื่องทางโลกให้มากนัก ท่านให้พิจารณานะครับ รับฟังข่าวสารได้ รู้ได้ เราทันโลกได้ แต่อย่าเอาตัวเองไปคลุก จนเป็นทุกข์ อย่าเอาตัวเองไปทุกข์จนเป็นคลุก อย่าเอาขออภัย อย่าเอาตัวเองไปทุกข์ ไปคลุกจนเป็นทุกข์ แค่รับรู้ แค่รู้ แค่ทันโลก แต่ไม่จำเป็นต้องให้โลกมาทำให้เราทุกข์ ดังนั้นแล้ว สี่อย่างที่ผมเคยพูดเมื่อคลิปก่อนนั้น อย่าไปโกรธ อย่าไปอารมณ์เสีย อย่าไปยุ่ง อย่าไปเผือกเรื่องคนอื่น คนดีไม่ตีใคร อย่าไปเสียเวลากับคนที่เป็นทุกข์ และสุดท้ายอย่าไปบันทึกกระแสแย่ๆ กระแสแย่ๆ ก็ดึงดูดสิ่งแย่ๆ กระแสดีๆ กระแสบุญ ก็ดึงดูดกระแสดีๆ เหมือนที่บอกนะครับ เรื่องของ แรงดึงดูดก็เป็นเรื่องของการบันทึกบุญนั่นเอง ทีนี้ลองพิจารณาดูนะครับ 3 อย่างที่ผมบอกนะครับ กรรมในอดีต กรรมใหม่จากการสวดมนต์ แผ่บุญมากพอหรือยัง สุดท้าย เรายังคงทำสี่อย่าง ที่ทำให้ตัวเองไม่ไปไหนไม่พัฒนาอยู่หรือไม่ หากสี่อย่างนี้ พิจารณาแล้ว ยังคงไม่ได้เรื่องยังคงไม่เข้าใจ ตอบตัวเองได้เลยครับ ทำไมสวดแล้วไม่เกิดความเปลี่ยนแปลง ผม พูดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ นี่คือมุมมองส่วนตัวนะครับ ในมุมมองผมส่วนตัวว่าหากพิจารณาตามสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดในคลิปนี้ พิจารณาแล้วว่าตัวเองยัง ทำไม่ได้ดี ไม่แปลกที่ไม่เปลี่ยนแปลง และสุดท้าย ทุกคนอย่างที่ผมบอกกรรมแน่ดี ทุกคนมีกรรมไม่เหมือนกัน ทุกคน บันทึกสิ่งต่างๆมาไม่รู้กี่ชาติไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ทุกคนที่มันง่ายครับ ไม่ใช่ทุกคนที่มันจะโชคดีได้อย่างรวดเร็ว เรามีหน้าที่อดทนทำความดีแล้วจะโชคดี นี่แหละครับ ในมุมมองส่วนตัวของผมนะ คุณคิดเหมือนผมไหมถ้าคุณคิดไม่เหมือนกัน ขออนุญาตให้ช่วยแชร์กันตรงนี้ครับ ลองพิจารณาตามกันถือเป็นการ discuss กันนะครับ สำหรับวันนี้ มุมมองของผมก็เป็นแบบนี้แล้วมุมมองของคุณเป็นอย่างไร ในมุมมองส่วนตัวของผมนะ ถ้าทำจริง มันเปลี่ยนแน่ แต่ที่ยังไม่เปลี่ยน คุณยังทำไม่จริง สำหรับคลิปนี้ หากเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe กันนะครับ ถือเป็นการสนับสนุนในความดี สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ